ครับ มาดูอีกหนึ่งทรงครับในแบบของเราอีกคนหนึ่ง อันนี้ก็ ใช้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วก็ แต่งจอนเป็นจอนโค้ง ก็ข้างหน้าหวีเสย กันขอบข้างหน้า นะครับ กันหวีเสยแล้วจะปล่อยลงมาก็ เป็น undercut การแต่งจอในโค้งแบบนี้ก็จะทำให้ ดู เป็นจุดเด่นครับสวยงามเป็น แฟชั่นสมัยใหม่ครับ ข้างหลังทุย ที่สำคัญข้างหลังเรากันขอบ กันขอบตรงแบบนี้ ใช้เบอร์หนึ่งทั้งหมดนะครับไล่ขึ้นไปแล้วก็ซอยให้รับ ข้างหลังก็ทุย ขอบ นี่ก็กัน ใช้ดีเทเลอร์กันก็จะดูสวยขึ้น ที่สำคัญตรงจอนโค้งตรงนี้จะทำให้ดูทรง มีความเท่ขึ้นก็ เหมาะกับทรงผมวัยรุ่นสมัยใหม่ครับ ข้างหน้าเขาหวีเสย เป็น เหมือนทรง slick back ประมาณนี้ ถ้าปล่อยลงมามันก็คือ undercut หรือปล่อยเป็นแสกกลางก็ได้ฮะแสกกลาง แต่ชอบ หวีได้ทุกทรงเสยก็ได้แสกกลางก็ได้ ตรงจอนก็ดูสวยงามครับ อันนี้เป็นผมหยักโศกหยักโศกจะได้เปรียบกว่าคนผมตรง ผมตรง ผมจะตก ต้องใช้ตัวช่วยใช้แว็ก ใช้แว็กใช้เจล แต่อันนี้ไม่ต้องก็เพราะว่าหยักโศกผมจะเกาะ กันเอง ข้างบนก็ซอยพอประมาณนะไม่ต้องสั้นมากเกินไป ตอนนี้ทดสอบกล้องเลยความคม ของแสงด้วยจะ เปิดไฟ ถ่ายดู หามุมที่ดีที่สุดเพื่อการ บันทึกภาพครั้งต่อๆไป ให้ดูด้านหน้าด้านข้างด้านบน เอาเป็นแบบได้ครับ สำหรับนักเรียนที่ต้องการออกแบบ ทรงผมยุคใหม่ครับดู ดูไว้เอาไปผสมผสานกันได้ทุกทรง ข้างๆนี่เราก็จะเปิดเป็นสูงก็ได้เป็นเปิดข้าง undercut สูงหรือต่ำ ก็ได้ตามที่เคยบันทึกให้ดูครับ ตอนนี้ใช้ไฟส่องด้านข้างดู เดี๋ยวจะลองปิดไฟดูว่าคม มากน้อยแค่ไหน นี่คือ อีก อีกแบบครับ ตอนนี้จะชัด แค่ไหน ต้องทดสอบไฟ บางครั้งถ้าจ้าเกินไปอาจจะไม่สวยตอนอัพขึ้น YouTube ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ บางครั้งก็ดูคมดี แต่พออัพขึ้นไปแล้วปุ๊บภาพไม่สวย ตอนนี้ก็เลยต้องทดสอบดู หลายๆมุมกล้อง และมุมแสง ครับ อาจจะได้ภาพที่ดีกว่า ที่แสงจ้า เพราะว่าจะมีการกระทบเป็นจุดมาแบบนี้ครับ จะเป็นศิลปะ อีกแบบหนึ่ง จะทำให้ดูบางจุดเด่น อย่างตรงนี้ไฟกระทบแบบนี้ครับ อืม ก็ดูเดี๋ยวอัพขึ้นไปจะสวย คมมากน้อยแค่ไหน ครับนี่คือ undercut รองทรงสูงปานกลาง กันขอบครับ ข้างบนก็ซอยหวีเสยประมาณนี้ เอาไว้หวี ไม่ไม่ยาวมากก็ประมาณแค่นี้ ประมาณแค่นี้ พอหวีปุ๊บจะเกาะกันพอดีเลยนะครับ ผมไม่ตก นี่คือผมหยักโศก โอเคครับ สำคัญจรต้องกันให้สวยงาม นี่ใช้เบอร์หนึ่งอย่างเดียวครับ หรือจะ ไล่เฟด ศูนย์จุดห้า ได้อีกครับ ศูนย์จุดห้า เบอร์ศูนย์ ได้เลย โอเคครับ